ปราสาทขอมโบราณไม่ได้มีเพียงแค่ที่บ้านปรางนครในอำเภอคงเท่านั้นนะคะแต่ห่างจากที่นี่ไปประมาณ126 กิโลเมตรอยู่ในอำเภอคอนบุรียังมีปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และมีอายุราวๆ800 ปีเช่นกันค่ะและคอนบุรีแห่งนี้ยังใช้เป็นอโรคยาศาลาหรือสถานที่รักษาผู้ป่วยที่มาจาริกแสวงบุญตามเมืองต่างๆในสมัยนั้นด้วยค่ะ ปลายฟ้าคะคอนบุรีเนี่ยพอทาซานเข้ามาเห็นเป็นปรางที่นี่ชื่อปรางอะไรคะ
ปางคอนบุรีค่ะ
ปรางคอนบุรี
ปราสาทคอนบุรีตั้งอยู่ในโรงเรียนบ้านคอนบุรีนครธรรมโฆสิตวิทยาคาร ตำบลคอนบุรีใต้ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทคอนบุรีถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งเป็นกษัตริย์มหาราชองค์สุดท้ายของอาณาจักรเขมร เมื่อประมาณ 700 ปีที่แล้ว ปราสาทคอนบุรีถือว่าเป็นโรงพยาบาลโบราณ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อโรคยาศาลา ใช้เป็นสถานที่รักษาและบำบัดผู้ป่วย
เสน่ห์ของคอนบุรีคืออะไรถ้าจะบอก
มีปางคอนบุรีค่ะ
นี่ต้องอย่างนี้สิต้องมีปรางคอนบุรีใช่ไหมคะ ไกด์ปลายฟ้าแนะนำไปแล้วปาทูมีเรื่องเล่าอะไรมาเล่าให้ทาซานฟัง
สนามโบราณค่ะ
สนามโบราณคืออะไรคะ
บริเวณด้านนอกของกำแพงแก้ว ซึ่งขุดขึ้นในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ แต่อาจจะมีผู้รู้บางท่านว่ามีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่หนึ่งสระ
ค่ะ
ซึ่งขุดขึ้นในอุปโภคหรือบริโภค แต่ปัจจุบันนี้จะแทบไม่เหลือร่องรอยอยู่เลย เพราะถูกทุ่งนาทับถมไปหมดแล้วค่ะ
มันมีเรื่องเล่าอะไรคะอ๋ออันนี้เหรอคือซุ้มประตูทางเข้า
ค่ะ ซุ้มประตูทางเข้าหรือโคปุระอยู่ทางด้านทิศตะวันออก และอยู่กึ่งกลางของกำแพงทางด้านทิศตะวันออก สร้างด้วยหินศิลาแลง ส่วนกรอบประตูหน้าต่างสร้างด้วยหินทราย มีรูปทรงกากบาท ส่วนกึ่งกลางของโคปุระนั้น ยังแบ่งออกเป็นสองห้องเล็กๆ เพื่อใช้เข้าไปประกอบพิธีกรรมบริเวณด้านในค่ะ
อ๋ออันนี้คือแค่ทางเข้าออก
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นห้องพิธีกรรม
ค่ะ
เออจริงด้วยแฮะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ไกด์ปิงปองวันนี้ปิงปองจะมานำเที่ยวอะไรบ้างคะ
ค่ะ นำเที่ยวหอสมุดหรือบรรณาลัยค่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไปเดินเลยค่ะ ไกด์ปิงปองจะพาเที่ยวหอสมุด นี่เหรอคะ
ค่ะ
คืออะไรคะ
หอสมุดหรือบรรณาลัยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ สร้างด้วยหินศิลาแลง เป็นอาคารที่ใช้สำหรับเก็บรักษาคัมภีร์ทางศาสนา รวมทั้งตำราโบราณต่างๆ ค่ะ
ปางประธานตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของบริเวณปราสาท สร้างด้วยหินศิลาแลง สันนิษฐานว่าสมัยโบราณ คงจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปประจำอโรคยาศาลา คือพระไภสัชยคุรุไวทุรยประภา ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้ประทานความสุขเกษม และความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ให้กับมนุษย์ของศาสนาพุทธแบบมหายาน แต่ปัจจุบันได้สูญหายไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษรางาสำรงหรือเรียกสั้นๆว่าไก่แก้มค่ะ
นี่เขามีท่าคนสุดท้ายบอกเราไม่ธรรมดาไกด์แก้มจะเล่าเรื่องอะไรบ้างคะของที่นี่
เล่าเรื่องกำแพงแก้วค่ะ
อยู่ตรงไหนพาไปเลย ไหนคะกำแพงแก้ว
นี่ค่ะ
กำแพงแก้วคือ
กำแพงแก้วสร้างด้วยหินศิลาแลงวางเรียงซ้อนกันขึ้นสูงประมาณ 1.50 เมตรล้อมรอบปางประธานและอาคารอื่นๆทำให้เป็นผังมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและกำแพงบางส่วนได้พังทลายลงค่ะ
สองบรรทัดเป๊ะค่ะไกด์แก้มคะในเมื่อไกด์แก้มพูดถึงเรื่องกำแพงอยากทราบว่ากำแพงที่นี่มีความยาวเท่าไหร่คะ
ยังไม่ได้วัดเลยค่ะ
<laughs> โอเคไม่ได้วัดเดี๋ยวเราค่อยไปวัดกันนะ ให้ไกด์แก้มฝากนิดนึงเชิญชวนคนมาเที่ยวบ้านเรา
ถ้าอยากมาคอนบุรีก็มาที่นี่ได้นะคะปางคอนบุรีค่ะ
แล้วจะมาหาไกด์
แก้มค่ะ
โอ้โห
ค่ะในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต3นะคะเราขับเคลื่อนสถานศึกษาเนี่ยให้มีโรงเรียนต้นแบบประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และก็ขับเคลื่อนมัคคุเทศก์น้อยนะคะก็คือในโรงเรียนจะต้องมีนักเรียนที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
อ๋อ
ซึ่งเขาจะต้องรู้ถิ่นที่อยู่ของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้รับทราบข้อมูลค่ะ
โอ้มันเป็นนโยบายที่ดีค่ะเพราะว่าการที่ให้เด็กมาเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยการศึกษาและเล่าเรื่องได้นี่เขาต้องเข้าใจและที่สำคัญฝึกให้เขากล้าแสดงออกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อที่จะให้เชื่อมโยงถึงแหล่งเรียนรู้อะค่ะประวัติศาสตร์ที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์เพราะว่าเราอยากให้นักเรียนเนี่ยได้บูรณาการของครูด้วยนะคะครูได้จัดการเรียนการสอนแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
active learning ให้นักเรียนได้สามารถมีสมรรถนะในเรื่องของการสื่อสาร
อืม
และก็เข้าใจบริบทพื้นที่เพื่อที่จะนำไปขยายผล
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะรักถิ่นที่อยู่ของตัวเอง
ค่ะ
และสามารถสื่อสารให้กับผู้คนที่ทั่วไปได้รับทราบได้
ศตวรรษที่ 16 เป็นศาสนสถานขนาดเล็กที่สร้างขึ้นจากอิฐ หินทราย และศิลาแลง ปัจจุบันเหลือเพียงส่วนของรากฐานของปรางประธานกับเรือนธาตุตามหลักฐานบอกไว้ว่าตัวอาคารของที่นี่มีประตูทางเข้าด้านหน้าเพียงด้านเดียว และทำประตูหลอกเอาไว้ค่ะ และมีการประดิษฐานทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณไว้ที่หน้าบันด้วยสถาปัตยกรรมของที่นี่ถือว่ามีความเก่าแก่กว่าปราสาทบ้านปรางและปราสาทคอนบุรีค่ะหากจะให้เห็นภาพที่นี่ก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกับปรางแขกสถาปัตยกรรมขอมในยุคเริ่มแรกที่ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวๆศตวรรษที่ 15-16 ค่ะและถือว่ายังคงสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดอีกด้วยค่ะ ศาสนสถานเหล่านี้คือร่องรอยความรุ่งเรืองในยุคขอมบนดินแดนสุวรรณภูมิที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นและศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์และความเป็นมาจนกลายเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานของท้องถิ่นสามารถบอกเล่าถึงลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องเล่าตำนานของจังหวัดนครราชสีมายังมีอีกมากค่ะเพราะเมื่อเข้าสู่สมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนับเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญและมีเจ้าผู้ปกครองหัวเมืองที่เข้มแข็งที่สำคัญที่นี่ยังเป็นจุดกำเนิดของวีรสตรีที่มีนามว่าท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโมติดตามต่อในตอนต่อไปค่ะ
สวยเนาะ <laughs> ฝีมือที่ผมก็สวยเหมือนเมื่อกี้เหมือนจะยากยากพอทำไปทำมานี่ชิ้นแรกนะเนี่ยถ้าชิ้นต่อไปจะขนาดไหน
บุกป่าฝ่าดงหลงทาง เข็มทิศไม่ต้องมี เดี๋ยวก็รู้ทางออก ประสบการณ์ที่มีสัญชาตญาณบอก เหมือนหลังฝนที่ซา ฟ้าสว่าง เสียงนกร้องกังวานแดดส่องทางสว่าง ฉันยังรู้ตัวยังหายใจ